มาตรฐานครับมีเบลบล็อกด้วย แต่ถ้าคนตาบอดมามึง <laughs> แย่แน่เลยครับแบบนี้ คนตาบอดมาใช้ทางเนี่ยที่มันมีเบลบล็อกที่เขาทำไว้ให้เนี่ย
อืม
ก็ใช้ไม่ได้ครับยังไงใช้ไม่ได้ ถนนเสร็จแล้วครับนี่ มาตรฐานครับมีเบลบล็อกด้วย แต่ถ้าคนตาบอดมามึง <laughs> แย่แน่เลยครับแบบนี้ ดูสภาพครับ
โอ้ตาเอา เข้าไปทำให้มันเรียบร้อยหลายครั้งแล้วใช่ไหมเนี่ย
หลายครั้งแล้ว
เหรอ
เอาหางมาอุดมันก็ไม่อยู่
อืม
เพราะว่ามันเทปูนไม่ถึงพื้นยังไง
ครับ ทำเสร็จนานยังนี่ อ๋อประมาณ2 เดือนพังแล้วเหรอ
ถนนสร้าง เสร็จยังไม่ถึงปีเลยครับเนี่ย ก็เป็นสภาพนี้ครับ
อืม
แล้ว ข้างหน้านุ่นก็ ร้านค้าก็เอาของมาวางขวางหมดเลยครับ ทางเดินไม่ได้เลย
อืม
เบลบล็อกก็ใช้ไม่ได้
ครับ
ของกีดขวางทางเลยแล้วตรงนี้ก็ พังทรุดหมด
อ่า
มีเห็นว่าแนวมีมาแก้ไขแล้วนะครับครั้งหนึ่ง
ครับ
แต่ ก็ยังทรุดเหมือนเดิม
ครับ
ผู้รับเหมาก็เขาก็มาแก้นะครับแต่มัน เขาก็ยังเสียหายเหมือนเดิมเป็นตลอดแนวเลยครับ
อ่า อ่า
ใช้ไม่ได้เลยครับ
ครับ
ถ้าจะให้คนตาบอดมาใช้ทางเนี่ยที่มันมีเบลบล็อกที่เขาทำไว้ให้เนี่ย
อืม
ก็ใช้ไม่ได้ครับยังไงใช้ไม่ได้ มาเดินมาเมื่อกี้
อ่า
เดินมาดีๆก็ยังทรุดลงมาเลยครับ
หัว ครับ แทบหัวทิ่มเลยใช่ไหม
ใช่ครับ <laughs> แล้วจะหัวทิ่ม แล้วมี ลุงแกชอบวิ่งออกกำลังกาย
ครับ
ผมก็เป็นห่วงแกมีออก วิ่งออกกำลังกายอยู่ 2-3 คนแล้วก็มีปั่นจักรยานด้วย
อืมโอ้แต่ว่าคนก็ใช้เส้นทางนี้ออกกำลังกายบ่อยอะ
ใช่ครับ
ทุกวันครับ
ถ้าผมวิ่งยาววิ่งลองรันกันไปเข้าไปทางนาดีเข้าไปแก่งหินเผือกผมก็ใช้เส้นทางเนี่ยครับ ถ้าแก้ได้ก็จะดีนะครับเพราะมันจะได้ดูเจริญหน่อย
ครับเห็นว่า
ครับ
เพิ่งทำเสร็จแล้วครับถนนเส้นนี้
ใช่ใช่ครับยังไม่ถึงปีเลยครับ
อื
ตอนผม วิ่งเดือนพฤษภาคมนี่ก็ยังสร้างกันอยู่เลย ยังเห็นทำอยู่เลย
อ่า ครับ
ตอนนี้ก็ว่าส่งงานแล้ว แต่ทำไม มันยังใช้ไม่ได้ครับ ใช้งานจริงไม่ได้เลยเนี่ย ก็เห็นอยู่ครับ
ครับ
ครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ